As I like to call it. So the intro riff and the chorus are the same and they follow these chords. B flat minor, A flat, G flat, back to the A flat. So essentially the chorus is just there you have it. Let's go. I hope. So I first started playing bass when I was 7, and it was because my older brother was playing drums at the time, and I was like, yeah, I want to play an instrument too. I see so many like girls singing and playing guitar, and I kind of just wanted to be different, and I saw the bass, and I was like, this looks cool.
He loves TV, not into
The amp like rumbling under, and you kind of like feel it in your chest. I think that like really stuck with me. I've been a Fender fan.
Be my lover. Clothes on the floor and the rest under the covers. I want another coffee in the morning and toast with the butter.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Mission Bald Man ภารกิจเปลี่ยนหัวล้านให้เป็นหัวเท่เก๋อย่างมีสไตล์ วันนี้ผมมีบทพิสูจน์ตัวเองก็คือ ผมจะลองทำในสิ่งใหม่ๆดูบ้าง challenge ตัวเองบ้างว่าผมจะทำได้ไหม ก็เลยแบบว่าอยากหาอะไรที่มันท้าทายตัวเองดูว่ามันจะเป็นยังไง ทีนี้ผมก็เลยไปสะดุดกับเจ้าเบสกีตาร์จริงๆแล้วผมก็พอเล่นกีตาร์เป็นบ้าง แต่ว่าผมอยากจะ challenge ตัวเองว่าถ้าผม มาจับเบสแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วผมจะเล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไปซื้อเบสมาตัวหนึ่งมาจากร้าน Music Arm แล้วก็มาพร้อมกับกระเป๋าของเขา แต่ผมต้องแลกซื้อนะถึงจะได้กระเป๋าที่มันเป็นหนาขึ้นแลกซื้อ 590 จากของเดิมที่เขาเป็นของแถมอ่ะผมก็แลกไปเลย แล้วก็เพิ่มอีก 590 ก็จะได้ กระเป๋าแบบนี้มา ทีนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าก็เอาเลยดีกว่าเนาะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว เพราะว่าผมเพิ่งไปซื้อมาแล้วก็จะมาท้าทายตัวเองว่าจะเล่นได้เป็นยังไง ภายใน1เดือน ภายใน1เดือนด้วย ว่าจะเล่นให้มันดีได้ไงโหมันท้าทายตัวเองมากๆ เดี๋ยวเราเปิดดูว่ามันเป็นยังไง ว้าว ว้าวจริงๆผมอยากได้สีขาว แต่ทีนี้ว่า สีขาวผมไปจับแล้วมัน แต่ว่าผมว่าตัวนี้มันเขาเซตมาโอเคเลยแค่ว่ามันสลับกันที่อันนี้มันเป็นสีขาว อันนี้มันเป็นสีดำแค่นั้นเอง แต่ทีนี้ผมไม่หมายแล้ว ผมขอให้ว่าผมจับแล้วมันสะดวกแล้วมันลื่นมือเนี่ย สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือวิธีการเล่นของผม ผมจะซื้อมา challenge ตัวเองด้วยวิธีอย่างนี้ มันคงไม่ใช่ โอเค <laughs> เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี่หลบโอ้ยนี่หมอนรองคอด้วยนะดูเด้ดีว่ะยังไม่ได้ตรวจดูอะไรเลยเพราะว่าเมื่อคืนมาก็ดึกเดี๋ยวอันนี้ลงไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างกับเบส ของผม มา ผมเล่นไม่เป็นนะเบสอ่ะผมบอกเลยว่าผม ไม่เคยเล่น นี่ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงเหมาะกับผมไหม เล่นไม่เป็น ทีนี้มันจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวอลลุ่มอะไรเงี้ย เนาะว่า มันดี มันไม่ดียังไงแต่ว่า ก็ ไปให้ที่ร้านเขาลองเสียงแล้วเขาก็ปรับแต่พนักงานเขาน่ารักนะ คือ เขา ก็แนะนำมาก็ดีเหมือนกัน เขาบอกว่าให้เลือกที่เราจับ แล้วเรารู้สึกดีกับอุปกรณ์ที่เราใช้งานอะไรเงี้ยที่เราชอบผมจับอันนี้แล้ว กับสีที่ผมอยากได้ มันจับแล้วมันไม่ถนัดผมว่าผมเอาอันนี้ดีกว่าผมจับแล้วผมรู้สึกว่าผม happy เนี่ยดูเดี๋ยวผมรูด ไม่มีบาดมือเลย ของมันดีจริงๆป่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่าแต่ผมว่าผมก็ลองดู ว่ามัน จะบาดมือผมไหมเนี่ย มันก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ใช่ เนี่ยไม่เป็นไร ไม่มีบาดมือ อันนี้ผมซื้อมา ที่หน้าร้านนะที่หน้าร้าน 6,000 กว่าบาทแล้วกันไม่ถึง 7,000 ผมกลัวเดี๋ยวบอกราคา <laughs> โอเคเนี่ยแหละคือประมาณนี้แล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงเนาะ ก็ลองดูแล้วกันแล้วก็ มันหมุนได้ลูกบิดมัน ไม่หลุดออกมา เนี่ยมันไม่หลุดออกมามันก็ใช้ได้แล้วมั้งเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ซื้อมา ก็มา challenge ตัวเองว่าเฮ้ยเดือนนึงเนี่ย จะทำได้ไหม แล้วเราก็จะเล่นให้แบบเล่นได้ไหมอย่างนี้ดีกว่าว่าเราจะเล่นได้ไหมแล้วก็เล่นได้นี่คือเล่นดีด้วยนะเดี๋ยวจะลองดูจะท้าทายตัวเองดูว่าตัวเองจะทำได้แค่ไหนไม่งั้นเราไม่กดดันตัวเองเดี๋ยวมันก็อาจจะแบบระเหยเอางี้ดีกว่ามันอาจจะเราอาจจะระเหยไปแล้วก็ไม่ได้แบบว่าจริงจังกับมันมากเราตั้งใจซื้อมาแล้วก็มันเป็นความเหนื่อยยากของเรากว่าเราจะได้ มาเราซื้ออุปกรณ์มาก็ต้องใช้มันให้คุ้มค่าถ้ามันดีจนเป็นมืออาชีพได้ผมโอเคนะเพราะว่าผมอยากจะทำวงดนตรีอยู่เหมือนกันวงดนตรีผมเนี่ยผมคิดไว้ในใจว่าผมอยากให้ชื่อมีอยู่2ชื่อ มี3ชื่อก็ได้อะ ชื่อไทยนี่คือชื่อวงไอ้โล้นซ่า แม่งแล้วใครจะร่วมงานกับผมวะเนี่ย แล้วก็สองวงพิทบอย อ่ะ3นี่ผมชอบมาก เพราะว่า ผม เรียกตามชื่อของมือเบสที่ผมว่าเขาน่ารักดีและผมชอบ แต่เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีว่าเขาชื่ออะไรแต่ว่าชื่อวงผมเนี่ยคือชื่อ Smell Like Tiger นะ เป็นไงเก๋ไก๋ไหมผมเอาอันนี้มาด้วยแอมว้าวดูสิแอมเบสจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า
ยังไม่ได้แกะเลยอะ แต่ว่าผมไปรับที่ร้านแล้วนะ จากที่ร้านก็ได้ลองแล้วเสียงมันดังดีอะแต่ไม่รู้ว่า ดีไม่ดีมันเป็นยังไงเนาะ ก็ มาเทสดูก่อน มาลองดูก่อนละกัน ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหน ว่าของเขาจะดีจริงหรือเปล่า ผมก็ดูรีวิวจาก พี่ผู้หญิงคนนึงอะที่ชื่ออะไรพี่บุ๊กอะพี่บุ๊กน่ารักน่ารักอะนั่นแหละคนนั่นแหละผมดูแล้วก็ น่าสนใจ เพราะว่าพี่เขาน่ารักมากไม่ใช่เพราะว่าเห็นเขารีวิวแล้วของใช้ได้เลยก็เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าเป็นไงเอาละเดี๋ยวเอาพวกนี้ออกก่อน เอาพวกนี้ออกไปก่อน โอเคโอ้ดูกล่องเกินอะไรเขาก็ให้มาดีนะอ๋อแต่ส่วนเบสนี่ผมแกะที่ร้านเลยแล้วก็กล่องก็ ไม่ต้องรีวิวกล่องนะมั้งอันนู้นน่ะเนาะ ว้าว ว้าว ว้าว
ไป มันจะเป็นยังไงวะ มันจะเป็นยังไงวะ มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย มันทำอะไรได้บ้างมันมี line in line out ด้วย เนอะส่วนเรื่องที่จะไอ้นี่เขารีวิวกันหมดแล้วล่ะ อันนี้ผมมา challenge ตัวเองนะ แต่ดูว่าเนี่ยที่ผมซื้อ แต่ไอตัวนี้จำได้ 4,900 4,900 4,900 4,900 โอเคเลย โอเคเลย คือกูหมดเงินไป 4,900 เนี่ย ก็คือ เขาบอกว่านักดนตรีระดับโลกเขาใช้กัน ผมก็อยากเป็น ระดับโลกเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะเป็นระดับโลกหรือจะเป็นระดับล่าง <laughs> โอเค อันนี้ ผมว่าโลโก้เท่ดีนะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร เป็นผ้าอะไรเนี่ย ผ้าอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ผมว่ามันก็ดูสวยดีนะ มันแค่วางไว้เฉยๆ มันก็สวยแล้วอะ ดูเดี๋ยวดู พวกปุ่ม พวก knob อะไรพวกนี้ดูเดี๋ยว
ดูดีอะดูดีจังเลย เดี๋ยวผมลอง นี่ทำยังไงวะเอาปิดมันไปก่อนนะอ๋อมีนี่อะไรเนี่ยมี line in มี line วิก line in แล้วก็มี headphone โอเค นี่ที่ได้มาก็มีอันนี้ มีอันนี้นะมีปุ่มเขาบอกว่าให้เปิดอันนี้ก่อนก่อนเล่นให้เปิดอันนี้ไว้ แป๊บนึงแล้วค่อยเปิดอันนี้ เขาบอกว่ามันเป็น amp เบสแบบหลอด แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร amp เบสแบบหลอด amp เบสแบบไม่หลอด เดี๋ยวต้อง รบกวนคุณไปหาข้อมูลเอาเองนะตรงนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมรู้ว่า ดีไซน์สวยดี
ดีไซน์สวยดี แล้วก็รูปทรง ใช้ได้เลย แล้วก็น้ำหนัก เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้เลย ดูเด็ถือมือเดียวด้วย ว้าว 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 แค่ถือก็เท่แล้ว แต่จะถือไปไหนล่ะ โห คิดดูเด็ถ้าถือแล้วไปเล่นกับวงดนตรีด้วยนะ โอ้โห มันจะเท่แค่ไหน แต่ตอนนี้ ฝีมือเป็นยังไงล่ะ โอ้ยังติดศูนย์อยู่เลย -0อยู่เลย เพราะไม่เคยเล่น โอเค เพราะฉะนั้น ตามนี้เดี๋ยวเรา
ตามนี้เดี๋ยวเรา ดูว่าอันนี้ มันก็เป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยคู่มือให้มาก็เป็นประมาณนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวแกะก่อน อันนี้เป็นยังไงวะจะเป็นยังไงวะ ดูสิ โห ดูเด้ จะเป็นยังไงเนี่ยเสียงมัน กับเจ้าเบสตัวนี้ด้วย ผมจะลองดูนะ ได้ยินไหมเริ่มออกแล้วเนาะ เออ
เดี๋ยวผมลอง ปรับเอากลางๆแล้วกันเนาะ เอากลางๆให้หมด ว่ามันจะเป็นยังไงวะ ว่ามันจะเป็นยังไง เย้ ผมไม่เคยเล่นเบสนะ ผมก็ ลองมั่วดู เดี๋ยวลองมั่วๆดูนะ โอ้ ว้าวดูดิ ดูว่าผมมีแววไหมเนี่ย ว่า ผมจะ challenge ตัวเองได้หรือเปล่า ภายในหนึ่งเดือนจะเล่นให้ดีเลยนี่ผมไม่เคยจับผมเคยจับแต่กีตาร์แหละผมก็ลองเอาแบบกีตาร์มาเล่นดูว่าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ผมว่าถ้าผมจะเล่นแบบกีตาร์มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้าง <laughs> มีแววไหม หรือว่าร่วง นี่ทำเหมือนเก่ง ถามว่าเป็นอ่ะไม่รู้หรอกก็ดีดก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ทำเป็นแบบเท่ๆนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้เรื่องหรอก อยาก เก่งอะ อยาก challenge ตัวเองให้ได้เลย อยากจะเป็นมือเบสเขาเข้าบ้างอยากจะเป็นมือเบสเขาบ้าง นี่ก็1 ชั่วโมงผ่านไป นะครับผม กับเจ้าเบสตัวนี้ ผมก็เลยลองหาวิธีที่ว่าจะทำให้ผม เล่นเป็นไวที่สุด ผมก็เลยไปเจอเจ้า Looper Drum Machine มา ลองดูนะ ลองดู นะ เป็นไง ดูวิธี ไม่รู้ว่าจะดังพอป่ะนะ ดังอีกนิดนะ เป็นไงครับผ่านไป1 ชั่วโมงของผม พอได้ไหมพอมีแววไหม1 ชั่วโมง กับ challenge แล้วก็ แนะนำเจ้า ไม่แนะนำดีกว่า อาจจะบอกว่า ถ้ามันเครียดชีวิตมันเครียดมากก็ลองเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนแนวดูบ้าง เพื่อจะเจอความท้าทายอะไรใหม่ๆทำในสิ่งที่ ไม่เคยได้ทำหรือว่าเคยทำบ้างแล้วทำไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ย ก็ลองมา challenge ตัวเองมาลองปรับเปลี่ยนตัวเองบ้างอะไรเงี้ยเพื่อ มันจะดีขึ้นบ้างในชีวิต ของเราด้วยความที่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งมนุษย์ก็ต้องหาความท้าทายในชีวิตลองดูว่ามันจะเป็นยังไงมันเหมาะกับคุณยังไงลองมาเล่นดนตรีด้วยกันไหมหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยแต่สำหรับเจ้า เบสตัวนี้ผมรู้สึกผมประทับใจนะ ไม่ได้แบบมีอวยหรือว่าได้เงิน ติดล้อกับเขาอะไรอย่างนี้นะไม่เกี่ยวนะครับ คือผมว่า ผมชอบเนี่ย แล้วมันพอจับแล้ว มันสนุกอ่ะมันเข้ามือผมก็ว่ามันดีอ่ะแล้วมันเป็นเบสของผมด้วยที่แบบจริงจังมากๆกับการเล่นเบสก็จะมา challenge ตัวเองดูว่าเดือนนึงจะเล่นได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเมื่อสักครู่นี้คือ1ชั่วโมงที่ผ่านไปกับทำความคุ้นเคยกับ เบสอันนี้แต่ก็ยังไม่ได้ปรับอะไรมากหรอกผมก็ ลอง ทำอันนี้ให้มันคุ้นมือก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องของการปรับของอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันเป็นเทคนิคอีกทีหนึ่งว่าจะต้องไปลองดูว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ส่วนแอมผมว่ามันเพราะเดียวมันป้อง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 แล้วแบบไม่รู้เดียแต่ผมดูรีวิวเขาไอ้นี่มันเป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะเนี่ย แนะนำเบื้องต้นว่าก็ลองทำอะไรท้าทายใหม่ๆดู ออกจากมุมมืดที่ตัวเองเป็นอยู่อาจจะเจอแสงสว่างก็ได้ใครจะไปรู้ ผมอยากให้ทุกๆคนได้ลุกขึ้นแล้วก็ลองท้าทายตัวเองบ้าง เผื่อมันจะดีกับตัวเองแล้วก็ดีกับชีวิตตัวเองครับยังไงวันนี้ต้องไปก่อนนะครับกับที่นี่ Mission Bald Man ภารกิจเปลี่ยนหัวล้านให้เป็นหัวเท่เก๋อย่างมีสไตล์และพบกันใหม่ใน EP ต่อไป นะครับผม สำหรับ challenge 1เดือนผมต้องทำให้ได้ครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ